สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน พี่น้องผู้คิดฮอดคิดถึง เตียงนอนอีกแล้ว มาผู้เดียวอีกแล้ว ทำงาน ทำงาน คิดฮอดเมีย คิดฮอดลูกชายหล้า ย่างออกมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับ ห้องพัก อ๋อ คือว่าชายโสด ย่างเล่นไป ห้องไปใกล้ๆ กันนี่ก็อาจารย์ใหญ่หน้ายาน สิพักอยู่นี่นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศที่พัก เขาเจ้าปลูกบักแตง บักแตงน้อย มีหมากไปโน่นนี่ แตง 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 บรรยากาศหม่องพักหม่องเซา มื้อนี้พักแต่เว็นแหน่นะครับ เพราะว่าฝนมันตกเพิ่งเซา ก็เลยถ่ายทำบ่ได้ อุปสรรคของการถ่ายทำก็สิอยู่นี่ละ กับฟ้ากับฝน ห้องพักเพิ่นก็เฮ็ดดีดีครับ จังหวัดบึงกาฬ มื้อนี้มาอยู่บึงกาฬ แม่กับลูก ลูกยักษ์กับลูกเฮง อยู่บ้าน อยู่เบิ่ง เลี้ยงน้อง เบิ่งน้องว่าซั่น มันน้องเลี้ยงอ้ายบุ มาเบิ่งไปแต่เห็ดปวกขึ้นให้ซั่นดอก ทางหลังหม่องพัก คิดฮอดเจ้าหลาย อ้ายอยากบรรยายความเศร้า มาอยู่ที่บ้านเมืองเขา บ่คือบ้านเฮาดอกเด้อ คำแพง เอาละครับ อย่าฟ้าวถิ่ม อย่าฟ้าวป๋า อย่าฟ้าวลาฟ้าวไล่เด้อ ช่วงนี้ขอโอกาสหาเงินนะครับ ก็ลงคลิปจอกหลอกแกกแหลกคอรอแคแหละ พอให้พี่น้องบ่ลืมนะครับ ย้อนว่ามันทุกข์มันยาก หาแนวใส่ปากบ่พอแรง ดีใจนำผู้ที่ถืกเลขเด้อ แล้วก็บ่ได้เสียใจดอกนำผู้บ่ถืกคือผมนี่ เพราะว่าผู้นี้บ่ซื้อ เอา บ่ถืกงวดนี้ก็เอางวดใหม่ มันบ่เซาเดี๋ยวนี้ดอก คิดฮอดพี่น้องสู่คู่สู่คน พระอาจารย์เพิ่นก็ให้มา 35 แต่สองงวดที่ผ่านมาให้ตรงๆ มาเลยนะครับ บ่ต้องกลับยาก แต่งวดนี้เพิ่นก็บอกว่า กลับแน่เด้อสายัณห์ งวดนี้บ่คักปานใดว่าซั่น ให้ 35 มา เพิ่นออก 53 คือเพิ่นว่าอีหลีว่ะ อาจารย์คมก็ถืกอยู่ เพิ่นโอนค่าธูปค่าเทียนเข้ามาให้ ก็สิโอนไปให้หลวงปู่เพิ่นต่อนะครับ โอนไปให้หลวงปู่เพิ่นต่อพู้นละ อยู่ทางระยอง ทาง บ่กล้าไปดอกโควิด สิไปกราบไปไหว้เพิ่นก็ได้ หลวงพ่อนี่ตั้งแต่กี้เพิ่นก็เดินสายนำกันเพชรพิณทอง อาจารย์ใหญ่ถืกบ่บุ เพิ่นว่าส่งให้มาหมดซุคน แต่ส่งมาให้ผม ผมบ่ซื้อนะ ผมบ่ซื้อจักงวด ถ้าหาลอตเตอรี่ได้ก็ซื้ออยู่ แต่มันหาบ่ได้ จักให้ซื้อ เอา งวดหน้านะครับ หานั่นก็สิลงยูทูบให้เบิ่ง หาเพิ่นส่งมา สามงวดซ้อน เป็นหยังคือบ่บอกข้อยแน่ เฒ่าผีปอบ เพิ่นสิว่าอีก ย้านบ่ถืก ก็เลยบอกตั้งแต่ส่งทางไลน์หากัน ผู้ใดใกล้ชิด ผู้ใดอันนั้นก็ส่งบอกกันอยู่ อาจารย์คมก็ได้อยู่ โอนเงินเข้ามาแล้ว ส่งให้ค่าธูปค่าเทียนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเอาสามงวด ไล่มาแต่ 64 พุ้นน่ะ ถืกจังๆ งวดเบิ่งหั่นก็ทั้งล่างทั้งบน แต่งวดนี้ออกกลับ เพิ่นก็บอกอยู่ดอกกลับพร้อมเด้อสายัณห์ เพิ่นว่า โอ้ ขออนุญาตทำตา สิถ่ายทำสิเร่ง อยากเมือบ้าน ก็เร่งบ่ได้ เพราะว่าฝนตกแฮง ฟ้าฮ้องเปียกปะเปียกปะนะครับ เอา ผู้ใดนั่นก็ให้โชคๆ หมานๆ ต่องวดหน้านะครับ ถ้าเพิ่นบอกมาอีก ก็สิแจ้งข่าวพี่น้องดอก แจ้งข่าว เพราะว่าผมก็สิเฮ็ดกฐินคือกัน สิเฮ็ดไปร่วมเพิ่นอยู่ศรีสะเกษ 11 ตุลานะครับ ไผอยากร่วมทำบุญนำก็ร่วมทำ ผู้ละ 10 บาท 20 บาทก็แล้วแต่เนาะครับ ผมสินำกองกฐินเป็นประธานทางหนองคายไปร่วมเพิ่น ไปโฮมเพิ่น หลวงปู่องค์นี้ก็ถือว่าลูกศิษย์ลูกหาหลาย คนนับถือนะครับ อยู่วัดใดรายละเอียดจั่งใดผมจึงสิแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้โชคผู้หมานดีใจนำเด้อ อาจารย์คมเพิ่นสิถืกหลายเติบอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ